บทสนทนาของค้อนกับตะปู ตะปูถามค้อนว่า ทำไมต้องตีฉันแรงๆ ทุกครั้ง ค้อนตอบอย่างอ่อนโยนว่า ฉันไม่ได้ทำเพื่อทำร้ายเธอนะ แต่เพื่อช่วยให้เธอยืนอย่างมั่นคง อยู่ในที่ที่ควรอยู่ ตะปูก้มศีรษะแล้วพูดเบาๆ มันเจ็บนะ ค้อนยิ้มและกระซิบกลับ ฉันรู้ แต่ถ้าไม่มีแรงกระแทกนี้ เธอจะไม่มีวันได้รู้ว่าเธอแข็งแกร่งแค่ไหน ตะปูเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มเล็กน้อย ฉันเข้าใจแล้ว ขอบคุณที่ตีฉันนะ เพราะมันไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับฉัน บทเรียนบางครั้ง ปัญหาใหญ่ของชีวิต ก็ไม่ได้มาเพื่อพังชีวิตเรา แต่มาเพื่อสอนให้เราเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิม อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป